พบกับพวกเรา กากเกรียนเรียนบีบอย เวอร์ชันสองครับวันนี้
เจอกันอีกครั้งนะ
วันนี้เราจะมาสอนท่าอะไรกันวันนี้พื้นฐาน
ปืนครับ
พื้นฐานครับพื้นฐานแล้วคุณ
พื้นฐานเรา แปลว่า
ก็หกสูงแล้วกันนะครับวันนี้ ท่าหกสูงนะครับเป็นท่าพื้นฐานของบีบอย
ใช่ครับ
ทุกสายนะครับ การทำหกสูง การทำหกสูงนะครับไม่ได้ยากนะครับเพียงแต่ต้องเป็นคนใจกล้านิดนึง เฮ้ยสูงมากเกินไปเลย ครับผมอธิบายให้ฟังนะครับหกสูงนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกัน ขั้นตอนแรกยืนครับ ใช้มือซ้ายและมือขวา ก้ม ก้มลงไปแตะพื้นนะครับให้เป็นท่าอย่างนี้นะครับแล้วดีดดีดเท้าข้างที่ถนัดขึ้นนะครับ
ขึ้นแล้วครับ
แล้วก็เบรกตรงกลางอากาศนะครับ ต้องขาคู่นะครับต้องเอาขาคู่นะครับถ้าขาแยกไม่ได้ครับ
ขอให้ตรงครับ
ต้องเอาขาคู่นะครับครับเรามาดูการทำหกสูงนะครับ
ใช่ครับ
พบกันได้ใหม่กับกะเกียนเรียนบีบอย
เรียนบีบอย
เวอร์ชันสอง